ที่วุ้นเส้นมาถึงทุกวันนี้
ดีครับ
ขอดูใบอนุญาตหน่อย
นี่ฮะ
ข้างหลังขนอะไรมา
อ๋อก็ขนมาเขา
เปิด มันทั้งนั้นเลย มาจากไหน
มาจากปากครับ
แล้วจะไปไหน
ไปพุง
เข้าไม่ได้อะ มันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ
พี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่
อะไรมันมันเข้าไม่ได้
ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลย
แต่วันนี้ต้องจับ
จับข้อหาอะไร
ขนมันไปพุง
ไม่จะทำอะไร
อย่างนี้ต้องจับไง
มันจะจับได้ยังไง
ก็กูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้
มันไม่ผิดอะเส้นที่ผมขน
จะเข้าไม่ได้ไม่ผิดได้ไงล่ะ
อย่าเพิ่งเขียนอะไร
มึงจะเอากับกูใช่ไหม อะ
ไม่พี่แต่พี่มีเหตุผล
หรือมึงจะเอา
คือเส้นเนี้ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหม
มี
พี่มาจากไหน
มาจากปาก
จะ ปากใคร
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นอะไรวะ
ฮะ